มาติดตาม Big War ผ่าโลก รบด้วยไฮเทค รัสเซียส่งยานอวกาศ Kupol หก ลำ ปักหมุดน่านฟ้าคุมซีกโลกเหนือ จ่อคอหอยดักเมกาและนาโต สงครามตัวแทนยูเครนอาจไม่จำกัดพื้นที่เพียงทวีปยุโรปเท่านั้น เพราะการเตรียมการเพื่อทำลายรัสเซียได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้ารัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารเมื่อต้นปีที่ผ่านมา การรุกรบต่อสู้ในสนามรบปัจจุบันต้องใช้เครื่องมือสื่อสารไฮเทคเทคโนโลยีสนับสนุน ซึ่งรัสเซียมีพร้อมสรรพ จนถึงวันนี้สหรัฐและนาโต้ไม่สามารถทำลายศักยภาพทางทหารของรัสเซียได้จึงมีการปั่นข่าวเท็จซ้ำๆว่ารัสเซียกำลังพ่ายแพ้ ตลอดเวลาเกือบ สิบ เดือน โลกได้ตระหนักชัดถึงความจริงเบื้องหลังสงครามที่ปูตินต้องตัดสินใจเปิดเกมรุกก่อนว่า สงครามครั้งนี้แท้จริงแล้วไม่ใช่รัสเซียรบกับยูเครน แต่รบกับสหรัฐและพันธมิตรนาโต รัสเซียพบว่ามีนายทหารและเจ้าหน้าที่นาโตทหารปืนใหญ่และผู้เชี่ยวชาญอื่นๆต่างเข้าร่วมในเขตสู้รบในยูเครนดาวเทียมของสหรัฐและนาโตจำนวนมากทำงานให้เคียฟเพื่อส่งมอบข่าวสารสำคัญหนุนการโจมตีรัสเซียอย่างเข้มข้น แนวโน้มเผชิญหน้ากันโดยตรงจึงยากจะหลีกเลี่ยง รัสเซียจึงต้องมีการติดเขี้ยวเล็บพร้อมสับทุกแนวรบภาคพื้นดินทางทะเลและอวกาศ ล่าสุดมีการส่งดาวเทียมทหารและยานอวกาศขึ้นไปประจำการบนท้องฟ้าคุมการเคลื่อนไหวของศัตรูอย่างใกล้ชิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวสปุกนิกรายงานว่าในการประชุมกลาโหมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาพลเอกเซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียกล่าวว่าควรสังเกตว่าเจ้าหน้าที่นาโต้ทหารปืนใหญ่และผู้เชี่ยวชาญอื่นๆอยู่ในเขตสู้รบสมรภูมิยูเครนยานอวกาศของสหรัฐและนาโต้มากกว่า ห้าร้อย ลำกำลังปฏิบัติการเพื่อผลประโยชน์ของกองทัพยูเครนกว่า เจ็ดสิบ ลำเป็นกองกำลังทหารที่เหลือเป็นแบบใช้งานสองทาง ซอยกูกล่าวว่ายานอวกาศ Kupol ลำดับที่ หก ถูกส่งขึ้นอวกาศแล้ว ก่อนหน้านี้ปักหมุดเหนือท้องฟ้าไป ห้า ลำ ซึ่งจะช่วยให้ตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงต่อขีปนาวุธในซีกโลกเหนือได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เสบียงของระบบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงทั้งคินซาลและเซอร์คอนได้มีการติดตั้งประจำการให้กับกองทัพรัสเซียและจะเพิ่มขึ้นอีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เซอร์เกย์ ซอยกูย้ำว่าเมื่อคำนึงถึงการขยายตัวของนาโตและการสร้างศักยภาพทางทหารเพิ่มเติมให้แก่ประเทศสมาชิกนาโตทำให้รัสเซียจำเป็นต้องใช้มาตรการตอบโต้เพื่อสร้างกลุ่มกองกำลังที่เหมาะสมในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียเขายังกล่าวอีกว่าเนื่องจากความปรารถนาของนาโตที่ต้องการสร้างศักยภาพทางทหารใกล้กับพรมแดนรัสเซียตลอดจนขยายพันธมิตรนาโตโดยที่ฟินแลนด์และสวีเดนเป็นรายต่อไป มาตรการตอบโต้จึงต้องสร้างกลุ่มทหารที่เหมาะสมในรัสเซียบริเวณตะวันตกเฉียงเหนือจำเป็นที่จะต้องสร้างสมาคมยุทธศาสตร์ระหว่างหน่วยบริการหน่วยรบสองแห่งคือเขตทหารมอสโกและเลนินกราดในขณะที่การสู้รบในแนวหน้าที่ยูเครนดำเนินไปอย่างดุเดือด นาโต้ได้มีการคืบคลานบทบาททางทหารเพิ่มอย่างมีนัยยะสำคัญทางภาคพื้นดินและอวกาศ มิริทาลีตอสซึ่งเป็นวารสารเชิงทฤษฎีอย่างเป็นทางการของกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้สรุปมาตราการที่เป็นรูปแบบบางประการที่กองทัพรัสเซียจะถูกบังคับให้ดำเนินการหากฟินแลนด์และสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกนาโต ความจำเป็นสำหรับมาตรการที่เพียงพอของกองทัพรัสเซียนั้นเกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงที่ว่าเมื่อชาวนอร์ดิกได้เข้าร่วมกับดินแดนของนาโตมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรจะประชิดพรมแดนของรัสเซียทันที หลังจากนั้นพวกเขาจะสามารถติดตั้งอุปกรณ์ทางทหารทางกองทหารและระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีที่จะคุกคามโครงสร้างพื้นฐานของทหารอุตสาหกรรมและการคมนาคมของภูมิภาคอาร์คันเกลของรัสเซียได้ มอสโกแสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่ฟินแลนด์และสวีเดนเข้าร่วมนาโต ต่อความมั่นคงในภูมิภาคเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาเรีย ซาคาโรวาโฆษกหญิงของกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเตือนว่าการเข้าร่วมของพวกเขาอาจนำไปสู่การเพิ่มกำลังทางทหารในภูมิภาคอาร์กติกและตามมาด้วยความตึงเครียดและความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นอย่างมากวารสารตั้งข้อสังเกตว่าประเทศต่างๆในภูมิภาคอาร์กติกรวมตัวกันภายใต้ธงของกลุ่มนาโต้ได้พยายามที่จะลดการติดต่อและความร่วมมือกับมอสโกรวมถึงผ่านทางสภาอาร์กติกและสภายูโรอาร์กติกและทะเลแบเรนต์และกองทัพนอร์เวย์ซึ่งเป็นสมาชิกนาโตได้สนับสนุนบริษัทเอกชนของตนคองสเบิร์ดเป็นบริษัทยักษ์ด้านธุรกิจเทคโนโลยีของนอร์เวย์ได้ประกาศแผนการที่จะเปิดตัวดาวเทียมสอดแนมของตัวเองเพื่อให้สามารถติดตามตรวจสอบข้อมูลเหนือสิ่งอื่นใดในทะเลทางเหนือ แม้จะอ้างว่าทำเพื่อการพาณิชย์แต่ย่อมแบ่งปันข้อมูลให้กับนาโต้อย่างแน่นอน กองทัพรัสเซียจึงได้มีการเตรียมการรับมือกับการยั่วยุที่จะเป็นไปได้โดยเรือรบของกองทัพเรือสหรัฐในน่านน้ำของเส้นทางทะเลเหนือซึ่งเป็นเส้นทางการค้าของรัสเซียในแถบอาร์กติกรวมถึงการทิ้งน้ำมันหรือสารเคมีอันตรายอื่นๆลงในน่านน้ำท้องถิ่นระหว่างการใช้งานที่เรียกว่าเสรีภาพในการเดินเรือในภูมิภาคและกล่าวหาว่ารัสเซียเป็นผู้สร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นอีกประเด็นหนึ่ง สถานการณ์โดยรวมคือความขัดแย้งจะไม่หยุดอยู่แค่ยูเครน แต่จะลามไปทั่วทุกปริมณฑล และการต่อสู้ระหว่างรัสเซียและพันธมิตรกับสหรัฐ และพวกจะเกิดขึ้นอย่างดุเดือดเข้มข้น
มันหนึบญี่ปุ่นแท้ต้องนี่เลย ชิโนะมันหนึบอาหารคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำ ทำจากมันญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก low sugar อีกด้วยนะครับ มี สอง แบบให้เลือกสรรทั้งสีเหลืองเบนิฮารุกะ กลิ่นหอมรสชาติหวาน และสีม่วงโอกินาวา นุ่มหนึบหนับละมุนลิ้นสุดๆ หนึ่งห่อขนาด สามร้อย กรัม ในราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เมื่อซื้อ หก ห่อ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท